ก็จากเกษียณอายุแล้วก็คิดว่าจะทำอะไรดี พอดีมันเข้าล็อกว่าตัวเองก็ชอบเล่นกีฬาชอบวาดรูปออกมาเป็นเพจฟุ้งการ์ตูน อันนี้คือภาพแชมป์โลกปี 2021 ก็ 3 ปีมาแล้ว บาสปอป้อของเราได้แชมป์โลกก็เป็นที่ชื่นชมกันทั่วประเทศ ผมก็เลยถือโอกาสเขียนเนี่ยแชมป์เดี่ยวชายเดี่ยว หญิงเดี่ยว ชายคู่ หญิงคู่ แล้วก็คู่ผสมของเรา อันนี้ขวัญใจชาวไทยตอนนั้นก็ฮือฮา อันนี้ผมก็อยากจะโชว์ว่าเราก็ถึงเป็นคนแก่แต่ผมก็รู้จักแบ็คพิงค์นะครับ <laughs> แต่ว่าพอดีจังหวะที่เราก็ได้แชมป์ที่เกาหลี แต่แบ็คพิงค์ก็ได้แชมป์ที่ไทยก็เลยเอามาล้อเลียนซะหน่อย อันนี้คือภาพปี 59 สมัยที่น้องเมย์เขาได้แชมป์ได้มือหนึ่งโลก ก็เลยบอกว่าเป็น super girl superwoman ครั้งแรกผมต้องร่างด้วยดินสอก่อน พอจับหน้าตาบุคลิกหน้าตาพอเหมือนแล้วก็ค่อยลงปากกา ลงปากกาเสร็จแล้วค่อยใน Photoshop ทำตกแต่งให้เรียบร้อย แต่ที่สำคัญคือเราก็ต้องจับ character ของแต่ละคนว่าคิ้วเขาเป็นยังไงคางเขาเป็นยังไง ยิ้มปากเป็นยังไง คือแต่ละคนจะมีบุคลิกที่ไม่เหมือนกัน เราก็ต้องจับ character เขาได้ก่อน ต้องสังเกตอย่างละเอียด ถ้าสังเกตไม่ละเอียดมันจะว่าไม่เหมือน ไม่ใช่เฉพาะหน้าตาอย่างเดียว ไม่ใช่คิ้วตาจมูกอย่างเดียวนะ เราก็ต้องสังเกตว่าระยะห่างของตา แม้กระทั่งลูกตารายละเอียดเนี่ยมันต้องสัมพันธ์กัน ไม่งั้น จับ character ไม่ได้ อันนี้หลายคนหน่อยก็หลายวันอยู่ เพราะว่าผมจะวาดวันหนึ่งได้2หัว เพราะว่าสมาธิมันต้องใช้สมาธิพอเราอายุมากแล้วเรามันไม่เหมือนหนุ่มๆ พอวาดได้2หัวก็เหนื่อยต้องพักละ แล้วอีกวันหนึ่งค่อยมาเนี่ย อันนี้ก็อาจจะ3วัน4วันแล้วรายละเอียดก็เขียนข้อความด้วย ภาพประกอบด้วยประมาณ 3-4 วันเหมือนกัน ก็จากเกษียณอายุแล้วก็คิดว่าจะทำอะไรดี พอดีมันเข้าล็อกว่าตัวเองก็ชอบเล่นกีฬา ชอบวาดรูป แล้วก็ชอบเขียนความรู้เทคนิคการตีแบดต่างๆ ใช้ประสบการณ์ที่เคยทำออกมาเป็นเพจฟุ้งการ์ตูน เข้าใจว่าในยังไม่มีใคร เพราะว่านักเขียนการ์ตูนส่วนใหญ่ก็จะเขียนล้อเลียนการเมืองบ้าง ตลกขบขันบ้าง แต่ว่าเขียนเพื่อกีฬานี้ยังไม่มี อ๋อผมตีแบดตั้งแต่เด็กแล้วฮะ ผมเคยได้ถ้วยสมเด็จพระเทพในกีฬาประเภทคู่อายุ 80 ปีรวมกัน ผมมีพรสวรรค์วาดรูปเป็นตั้งแต่ป.2 ป.3 แล้วฮะแล้วพอเข้าทำงานก็ทำงานเกี่ยวกับ artwork เกี่ยวกับศิลปะเหมือนกันต่อมาก็ทำเกี่ยวกับโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็ไม่ได้ทิ้งทำหนังสือทำฟังสื่อพอเกษียณแล้วก็เลย วาดรูปเล่นดีกว่ามีความสุข เป็นไอเดียของส่วนตัวว่าตอนนี้ควรจะเขียนเรื่องนี้นะอย่างสมมติว่าน้องวิวได้แชมป์โลกอย่างนี้ต้องชื่นชมก็ต้องวาดเขาแต่ว่าผมดูจากเสียงตอบรับจากแฟนๆแล้วปรากฏว่ารูปวาดที่เกี่ยวกับนักกีฬาทั่วไปเขาไม่ค่อยสนใจแต่เขาจะสนใจเทคนิคการตีแบต ตบยังไงแบ็คแฮนด์ตียังไงหยอดยังไงเขาจะสนใจอย่างนั้นมากกว่าเพราะว่าเขาได้ความรู้ผมก็เลย ก็ต้องผสมผสานมีหลายๆรูปแบบ อันนี้ทำมา10 กว่าปีแล้วตอนนี้มียอดติดตามก็ 30,000 กว่าค่อยๆเพิ่มขึ้นต้องใช้เวลามันไม่หวือหวาทำแล้วมีความสุขตอนแรกที่วาดก็วาดไปส่วนคนจะอะไร ชื่นชมหรือไม่รู้จักอะไรก็ไม่ได้คิดถึงทำไปเพราะว่าเรามีความสุขเกษียณแล้วมันไม่เคว้งคว้างมันมีจุดมีเป้าหมายมีเกษียณไปแล้วไม่ได้อยู่เฉยๆ ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะในวงการแบดบ้างนี้ก็เป็นความสุขเป็น สิ่งที่เขาเรียกว่า มีคุณค่า